สวัสดีครับ พบกับกิ้ฟรถสวยปทุมธานีนะครับ โอ้โห วันนี้กิ้ฟมาอัปเดต รถเข้าใหม่ๆนะฮะ เจ้าน้อง MITSUBISHI MIRAGE นะครับ 1 คันนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ เครื่องยนต์ 1,200 cc นะครับ เป็นรถ 5 ประตูนะฮะ ตัวนี้ สวยๆ เดิมๆ เกียร์ออโต้นะครับผม แบบนี้เลยนะ พี่ๆทุกท่านนะ ใครสนใจนะ ราคาเบาๆ เจ้าน้องคันนี้ 299,000 บาทนะครับผม ผ่อนอยู่ที่ 5,000 หลักร้อยบาทตลอดอายุสัญญาเลย สบายๆเลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะ ได้เป็นปี 2020 ด้วยนะครับ เลขไมล์เนี่ยวิ่งอยู่แค่ 16,000 กว่ากิโลเองนะครับ ใครสนใจนะครับ เครดิตดีออกรถเพียง 9 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะอย่าลืมติดตามน้องกิ้ฟด้วยนะ เดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์สดให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆ รถเข้าใหม่มาอัปเดตให้พี่เรื่อยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ MITSUBISHI MIRAGE นะครับ 299,000 บาทนะครับผมเราอยู่ที่ MC999 นะฮะถนนเลียบคลอง 7 จังหวัดปทุมธานีนะครับ ใครอยู่ใกล้เคียงมาเยี่ยมมาชมกันนะครับ เดี๋ยวกิ้ฟจะหารถดีๆ สวยๆ มาอัปเดตให้พี่ๆทุกท่านอีกเรื่อยๆ นะ สวัสดีจ้า